วันนี้เรามาเมื่อเช้ารถติดมากนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนมอบพลังกับตัวเองก่อน อ้าวปรบมือให้ทุกทุกคนหน่อยครับ เย้ให้พลังกับตัวเองนิดนึงนะครับ เพราะว่าการเป็น เอส เอ็ม อี ในประเทศนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จริงๆ อยู่ในประเทศไหนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนอกจากมีฝีมือแล้วเนี่ยต้องมีพลังใจด้วยนะครับ ผมเองก็เริ่มการทำธุรกิจนะครับ จากไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นอาจารย์ ตอนที่เริ่มทำก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะพูดว่าการทำธุรกิจ การจะขยายธุรกิจให้แข็งแรงได้เนี่ยเราต้องรู้จักที่จะขยายฐานลูกค้าใช่ไหมครับ สุดยอดของกลยุทธ์อย่างหนึ่งของการขยายธุรกิจก็คือการหาลูกค้าใหม่ ๆ ซึ่งผมก็ว่ามันก็ถูก แต่มันอาจจะถูกแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าที่ถูกแล้วเนี่ยสุดยอดกลยุทธ์ของการขยายลูกค้าก็คือการรักษาลูกค้าเดิมให้กลายเป็นลูกค้าประจำของเรา indicator ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเดิมของคุณไม่กลับมาซื้อซ้ำผมว่านั่นคือธุรกิจของคุณอาจจะมีปัญหาอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าธุรกิจของผมก็เริ่มจากการที่ผมทำแบบไม่รู้อะไร ผมเริ่มจากสินค้าตัวเดียวนะครับ ผมทำเมาส์คอมพิวเตอร์ แล้วก็จำหน่ายไปแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ก็ขายไปตามตามมีตามเกิดนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้ามีสินค้าตัวเดียวเนี่ยลูกค้าใช้เมาส์แล้วก็ทำซะอย่างดีเลย มันจะลูกค้าเนี่ยเขากว่าจะกลับมาซื้อเนี่ยให้มันกลายเป็น recurring business เนี่ยก็ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะฮะกว่าเขาจะใช้ไป สอง ปี สาม ปีกลับมาซื้อใหม่ ธุรกิจของผมจะเติบโตได้ยังไง ผมก็เลยคิดว่างั้นผมก็ต้องขยายฐานลูกค้า สร้างสินค้าใหม่ ๆ ออกมา ผ่านไป สิบ กว่าปีก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับ สินค้าผมตอนนี้ก็นะฮะอยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานที่บ้าน ห้องน้ำห้องครัวนะฮะก็มีหมดนะครับ สินค้าก็ถูกพัฒนาออกมาหน้าตาหลากหลายรูปแบบนะครับ มี character ที่เอามาทำร่วมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น Snoopy ก่อนหน้านี้ก็ไป collaborate กับอีกหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ก็ตามมีตามเกิดไปนะครับจากตามประสาคนที่ทำ เอส เอ็ม อี แล้วก็ต้องปากกัดตีนถีบ ปัจจุบันเนี่ยผ่านไป สิบ กว่าปี ผมมีสินค้าอยู่ พัน มากกว่า พัน เอส เค ยู จากวันแรกที่มีสินค้าแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ยังทำแบบไม่รู้อยู่ดีนะฮะ แล้วก็พอมารู้ตัวอีกทีฮะ ก็พบว่าสินค้าของผมเนี่ยอยู่ในบ้านของคนทุกคนเลย ผมมีเพื่อน ผมไปบ้านเพื่อน ผมก็เห็นว่าเขาก็ใช้สินค้าของผม ไปอยู่ในห้องครัวของเพื่อนก็จะพบเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราอยู่บนโต๊ะทำงานนะครับ ไปออฟฟิศของคนรู้จักก็จะเห็นสินค้าของเราอยู่บนโต๊ะทำงานของเขานะครับ แล้วก็ไปอ่านในคอมเมนต์นะครับ ไปดูในโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็จะพบว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ Anitech หรือธุรกิจของผมเติบโตมาได้เนี่ยก็คือการที่คนซื้อซ้ำ การที่คนซื้อซ้ำทำไมเป็น indicator สำคัญ เพราะว่าถ้าสินค้าตัวแรกเขาใช้ และเขาไม่มีความประทับใจ ไม่มีความจดจำในแบรนด์ ไม่ได้รู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยมันให้ประโยชน์อะไรกับเขา ธุรกิจของผมไม่มีทางที่จะเติบโตได้ เพราะวิธีคิดของเราคือทำยังไงที่ให้สินค้าเราเนี่ยอยู่รอบตัวคน ผมมี vision ที่บอกว่าเราจะเป็นแบรนด์ที่มีส่วนในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน แล้วก็อยู่ยืนยาวเกินร้อยปี จะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้เนี่ยมันต้องมี Impact Impact ก็คือเราต้องเข้าไปอยู่ในชีวิตคน นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเราไม่ได้มองแค่ว่าเราอยากที่จะขายสินค้า แต่เราคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะให้สินค้าของเราเนี่ยไปทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น พอผ่านไปนะฮะสิบกว่าปี วิธีคิดของการตลาดมันก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับหน้าตาคนนี้ถ้าใครเรียนการตลาดก็คงจะคุ้นหน้าเขานะครับฟิลิปคอตเลอร์ก็จะสอนเรื่อง สี่ พี Product Price Place Promotion ผมก็คิดว่าไม่ผิดมันยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย ในห้องประชุมของผมที่บริษัทเราก็ยังพูด สี่ พี อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักการที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุด จะมีการตลาดน้องใหม่ที่เพิ่งเรียนจบ หรือว่าการตลาดที่เป็นระดับผู้จัดการเป็นระดับผู้บริหารอายุ สี่สิบห้าสิบเนี่ยพูด สี่ พี เข้าใจหมด แล้วเวลาเขียนแผนออกมาเนี่ย ก็เป็นอะไรที่สั้นง่ายแล้วก็เข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ประกอบเข้ามาในยุคปัจจุบันแล้วก็กลายเป็นหนึ่งหัวข้อหลัก เวลาที่เราคุยกันในที่ประชุมของการตลาด นั่นก็คือคำว่า Data Data ไม่ใช่เรื่องที่เราเพิ่งจะมาคุยกันปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ที่บริษัทผมเนี่ยเราคุยเรื่อง Data มาตั้งแต่ก่อนโควิด เราพยายามผลักดันการเอา Data มาใช้ เพราะว่าเราเชื่อว่า สิ่งที่จะเป็น pitfall หรือเป็นหลุมพรางของธุรกิจที่เริ่มอยู่มานาน อย่างผมเนี่ยอยู่มา สิบ กว่าปี ส่วนตัวผมผมถือว่าบริษัทผมอยู่มานานพอสมควรแล้ว เพราะว่ามันมีสิ่งที่เป็นความคิดในช่วงริเริ่ม กับความคิดในยุคปัจจุบัน ที่มันเริ่มไม่ไปด้วยกันแล้ว คำว่าไม่ไปด้วยกันคืออะไร การมี Data เนี่ยครับ อย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะวันนี้ฟังผมเนี่ยผมขอให้จำเรื่องเดียว ว่าวิธีการที่จะทำให้ ลูกค้าขาจรกลายเป็นขาประจำได้เนี่ยสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราคือใคร หลายคนทำธุรกิจทำ เอส เอ็ม อี ทำค้าขายเนี่ยนะครับ เรามักจะเหมารวมเอาเองตามประสบการณ์ส่วนตัวของเรา ที่อาจจะไปเจอลูกค้าตามอีเวนต์นะครับหรือไปอ่านเจอในโซเชียลมีเดียหรือไปเจอเพื่อนของเราที่ใช้สินค้าของเราพอดี แล้วก็เหมารวมประสบการณ์นั้นว่าลูกค้าของเราอ่ะต้องหน้าตาแบบนี้ อายุแบบนี้ทำงานแบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ Data ทำได้และเก่งกว่ามนุษย์อย่างเรา นั่นก็คือการระบุชี้ชัดลงไปว่าจริง ๆ แล้วลูกค้าของเราน่ะ คือใคร ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราทำได้ ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่เริ่มมีการเอา Data Platform มาใช้ทำให้เราสามารถ identify ได้มากขึ้นว่า จริง ๆ แล้วลูกค้า ตามที่เราคิด กับลูกค้าที่ซื้อของของเราจริง ๆ เนี่ย มันใช่ลูกค้าที่มีโปรไฟล์เดียวกันหรือเปล่า เขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้หญิง เขาอายุ สามสิบ สี่สิบ เขาใช้สินค้าของเรา ที่บ้านหรือที่ทำงานมากกว่า เขาซื้อออนไลน์มากกว่า หรือเขาซื้อที่ หน้าสาขาของห้างต่างๆ มากกว่า นี่คือสิ่งที่ Data ทำได้ ในที่ประชุมของผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ย มันจะเกิดการถกเถียงกันระหว่างการตลาดในยุคเก่า ซึ่งก็จะใช้วิธีการแบบที่ว่าก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือความเก่า ซึ่งสิ่งนี้ผมว่าอันตรายที่สุด บริษัทผมสิบกว่าปีเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าเริ่มเก่า เพราะว่าผมเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อน ผมทำงานอยู่ในบริษัทอย่าง Berry Sugar นี่ร้อยกว่าปีนะฮะ เอส ซี จี Betagro บริษัทต่างๆ เหล่านี้อายุเยอะกว่าตัวผมทั้งนั้นเลย นั้นสิ่งที่ผมเห็นมาตลอดก็คือความอันตรายของความเก๋าของคนที่อยู่มานาน แล้วก็จะใช้ประสบการณ์เดิมของตัวเอง เข้าไปครอบงำ initiative หรือความคิดริเริ่มใหม่ๆ แล้วก็บอกว่าความคิดริเริ่มนั้นมันผิด เพราะคุณไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่มันจะเป็นตัวกลางที่ทำให้ Marketing แบบเดิมกับ Marketing แบบใหม่คุยกันได้ และไม่ต้องทะเลาะกันหรือมี conflict กัน ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Data จากเดิมเนี่ย Marketing Initiative ในบริษัทของผม เราก็ใช้ประสบการณ์เนี่ยแหละนะครับ เอาความเก๋าเมาส์ต้องเป็นสีดำคีย์บอร์ด ไม่ควรจะ มีลวดลายมากเกินไป ไม่ควรจะมี สีอื่นๆ ปลั๊กไฟควรจะหน้าตาแบบนี้ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านควรจะแบบนี้ นี่คือความเก๋า ต้องอย่าลืมว่าสิ่งที่เราขายเนี่ย เมื่อ ห้า ปีก่อนกับสิ่งที่เราขายในวันนี้ ลูกค้าเขาไม่ได้เห็น หรือรู้สึกแบบเดิมแล้ว มันมีคำกล่าวนะครับ เเขาบอกว่าคนที่เข้าใจโลกได้ดีที่สุดเนี่ยคือช่างตัดเสื้อ ทำไมครับ เพราะว่าวันนี้คุณไปหาช่างตัดเสื้อเขาก็วัดเสื้อให้คุณแบบหนึ่ง อีกสองเดือนคุณไปใหม่เขาก็ต้องวัดเสื้อคุณใหม่ วัดขนาดตัวคุณใหม่ เพราะว่าตัวคุณไม่เหมือนเดิม นั่นขนาดตัวเรานะฮะ แล้วลูกค้าล่ะสามปีสี่ปีห้าปีผ่านไป เราใช้วิธีคิดแบบเดิม ได้ไหมได้ แต่เสี่ยงไหม ผมบอกได้เลยว่าเสี่ยงมาก ที่ความเก่านั้นเนี่ยจะครอบงำและทำให้สุดท้ายเนี่ยคุณก้าวไปไกลกว่าเดิมไม่ได้ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าไม่มี Data เนื่องจากเวลามันสั้นนะฮะ ผมก็คงจะเอาเรื่องที่แบบทุกคนเข้าใจได้ง่ายเข้ามาคุย ถ้าไม่มี Data เวลาที่เราให้การตลาดทำเครื่องมือง่ายๆ อย่างการทำ rich message ทำไอ้การ์ดอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็สื่อสารออกไป แล้วก็หวังว่ามันจะ turn เป็น conversion conversion ก็คือซื้อสินค้ากด F สินค้าแล้วก็จ่ายเงิน วันๆเนี่ยการตลาดก็คือต้องนั่งทำการ์ดพวกนี้เยอะมากเลย ถามว่าทำแล้ว ปริมาณตอบโจทย์ไหม ก็อาจจะตอบโจทย์ เพราะว่าถ้าทำน้อย เราก็จะบอกว่าไอ้น้องคนนี้ไม่ค่อยทำงานถูกไหมฮะ แต่ถ้าคุณเจาะดู Data เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า การ์ดที่หนึ่งไปจนถึงการ์ดที่เจ็ดเนี่ย ตั้งแต่การ์ดที่สองไปจนถึงการ์ดที่เจ็ดเนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลย มันเป็นปริมาณ ถ้าเราเข้าใจว่าการ์ดที่หนึ่งสื่อสารได้ดีเพราะอะไร และเราเอา learning จากการ์ดที่หนึ่ง มาสร้างการ์ดที่สองที่สามที่สี่ที่มันตอบโจทย์กว่าเนี่ย conversion ที่เกิดจาก funnel นั้นก็จะมีความเป็นไปได้กว่าถูกไหมครับ นี่คิดแบบง่ายๆเลยนะครับ หรือว่าวิดีโอนะฮะ คนเปิดวิดีโอเนี่ย ยิ่งเป็นอะไรที่ภาษาอังกฤษเรียก controversy เป็นที่ถกเถียงมาก เพราะว่าเวลามา approve กันในห้องเนี่ยถ้าไปเจอคนเก่าๆเนี่ย เขาก็จะเอาความถูกใจหรือไม่ถูกใจของเขามาครอบงำและเขาก็มักจะคิดว่าสิ่งที่เขาถูกใจหรือไม่ถูกใจมันเป็นประโยชน์ขององค์กร แต่ว่ารสนิยมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบ เอ่อ แอล จี บี ที คิว การสื่อสารแบบ แอล จี บี ที คิว บางคนอาจจะชอบการสื่อสารแบบรักโลกนะฮะ Green Energy บางมันมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่มันควรจะมาตัดสินกันได้คือถ้าจุดหมายของเราคือ conversion เราก็ต้องได้ funnel ถูกไหมฮะ นั้นตัวเลขมันคือตัวที่จะตอบทุกอย่าง การตลาดยุคเก่ากับการตลาดยุคใหม่เนี่ยคือไอ้คำว่าเก่านี่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่คำเก่ากับใหม่สิ่งที่มันเป็นตัวตัดสินคือคำว่าอุปนิสัย เราใช้นิสัยแบบไหนในการทำงาน เราใช้นิสัยว่า อะไรที่เคยทำมาและสำเร็จ ต้องทำต่อไป นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ที่ผมย้ำตลอดใน ที่บริษัทของผม หรือว่าข้อมูลอย่างเงี้ยฮะ ถ้าดูด้านนี้ครับ ลูกค้าของ Anitech เนี่ย ถ้าเราปิดตานะฮะ คนที่ซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของ Anitech จะเข้าใจว่าลูกค้าของ Anitech น่าจะต้องเป็นผู้ชาย แล้วเวลาทำการ์ด เวลาทำสื่อสาร Marketing Communication ก็มักจะทำหน้าตาให้มันออกมาดู masculine คือดูผู้ชายถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเจาะดูข้อมูลเนี่ย เอาแค่ว่าเรารู้จักลูกค้าดีหรือเปล่า ลูกค้าเนี่ยครึ่งหนึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิงนะฮะ เนี่ยฮะ อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ต้นๆ ถ้าไม่มีข้อมูลแบบนี้ ไปเถียงกันในห้องประชุมเสียเวลาไปแล้วครึ่งชั่วโมง ว่าเราจะทำการสื่อสาร Marketing Communication ออกมาให้สื่อสารกับใคร แล้วผมเป็น ซี อี โอ เนี่ยผมต้องระวังที่สุด เพราะว่าผมคือคนที่อยู่กับบริษัทมานานที่สุด ผมคือคนที่มีอำนาจเยอะที่สุดด้วย ผมพูดอะไรออกไป คนก็จะไม่ค่อยกล้าเถียง แค่พูดว่าขอความเห็นบางทีคนยังไม่กล้าให้ความเห็นเลย ดังนั้นสิ่งที่ผมพยายามผลักดันในบริษัทเสมอคือว่าเราต้องเถียงกันด้วย Data ไม่ใช่เถียงกันด้วยการที่บอกว่าใครเป็นคนอนุมัติคนนั้นก็บอกมาเลย อันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดี ถ้าเราได้คนเก่งมาก็โชคดีไป แต่ถ้า เขาคิดผิด คนเราไม่มีทางคิดถูกทุกวันถูกไหมฮะ ถ้าบางแคมเปญเขาคิดผิดล่ะ แล้วมันไปผิดทางเลย เราก็เสียทรัพยากรในการทำงานไปถูกไหมฮะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เรา พอเรารู้จักลูกค้าครับ มันเวลาที่เราสื่อสารเนี่ย มันทำพวก ad hoc marketing ได้ แล้ว ไม่ต้องกังวลมากว่าเวลาเราสื่อสารเนี่ยเราสื่อสารกับใคร เรารู้อยู่แล้วว่าเรากับในบนแพลตฟอร์มอย่าง LINE เนี่ยมีผู้หญิงอยู่เกินครึ่ง มีผู้หญิงที่อายุ สามสิบ ถึง สี่สิบสี่ เนี่ยเกินครึ่ง เวลาเราสื่อสารเราสื่อสารไปเลยครับ เช่น ตอนนี้มีเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นสำคัญใช่ไหมครับ เราก็สื่อสารไปเลยครับ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว มันช่วยครอบครัวคุณยังไง มันช่วยแก้ปัญหาไม่ให้ลูกคุณต้องเจอปัญหาสุขภาพยังไง แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็นำเสนอสินค้าได้ลูกค้าไม่ต้องรอไม่ต้องไม่ต้องรอให้ลูกค้าทักเข้ามานะฮะเราจู่โจมเขาด้วยอาวุธที่เรามีเลยนะครับ หรือว่าก็ให้สิทธิพิเศษนะครับ สร้างประสบการณ์ต่างๆ ที่ทำให้สุดท้ายเนี่ยเขา F สินค้าเราอะซ้ำๆย้ำๆจุดประสงค์เราสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือทำยังไงให้เขาซื้อสินค้าเรา ให้เขาเป็นแฟนคลับสินค้าของเรา นี่คือสิ่งที่ถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเราต้องการสิ่งนี้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องคงไม่ได้ขายของอย่างเดียวอะมันก็ต้องมีเรื่องแบบเรื่องความน่ารักความกุ๊กกิ๊กความอะไรที่จะสื่อสารกับเขาในเรื่องของความเป็น image ของแบรนด์ได้ด้วยนะครับนั้นสิ่งที่ผมอยากจะย้ำสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับขนาดเราขับรถเราจะไปไหนเนี่ยบางทีเรายังต้องเปิด Google Map บ่อยๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะไปเชียงใหม่เนี่ยเราวิ่งขึ้นเราวิ่งถนนพระรามสองเนี่ยไม่มีทางไปถึงเชียงใหม่นะครับ มันไปออกนู่นนะฮะสุราษฎร์บ้างชุมพรเพชรบุรี ถ้าอยากไปเชียงใหม่ต้องวิ่งเส้นมิตรภาพถูกไหมครับ แต่ว่าเรารู้ได้ไงที่เราทำทุกวันนี้เรากำลังวิ่งไปถูกเส้นทาง จะรู้ได้อย่างเดียวคือต้องใช้ Data ประกอบเท่านั้น ผมยกตัวอย่างอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่ซื้อสินค้าเราแล้วเราก็ทักไปถามเขาว่าคุณเป็นใครนะฮะซื้อสินค้าเราไปเท่าไหร่ ก็ได้ข้อมูลมาสรุปว่านี่แค่ลูกค้าที่เราแรนดอมนะครับเขาเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นทำงานปัจจุบันเป็นทำกิจการส่วนตัวแต่ก่อนหน้านี้คือเป็นพนักงานบริษัทนะครับ เป็นลูกค้า Anitech มา สิบ ปี สิบ ปีนะครับแต่สิ่งที่เราเซอร์ไพรส์คือว่าเขามี Anitech ในบ้านเนี่ยคือเราให้เขาไปนับเนี่ยสิบแปด ชิ้น เราอยากได้ลูกค้าแบบนี้ มีอยู่ สิบแปด ชิ้น เราให้เขาไปนับเนี่ยห้องครัวก็มี ห้องนอนก็มี ห้องดูทีวีก็มี นอกบ้านก็มี ในรถก็มีนะฮะ การซื้อสินค้าก็คือเน้นซื้อผ่านแชททางไลน์เพราะว่าสะดวกง่าย มีคนมีแอดมินคอยตอบนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าไปนะครับ ผมอยากให้หลักหนึ่งที่สำคัญของการทำธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานหรือเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ อะไรที่คุณ numeric ไม่ได้ คุณพัฒนาไม่ได้ คุณอยากพัฒนาอะไรก็ตาม คุณต้องตีมันออกมาเป็นตัวเลขให้ได้ สิบห้า ปีผ่านไปของ Anitech ตั้งที่ผมเริ่มสินค้าตัวแรกคือเมาส์ ปีแรกเนี่ยผมขายสินค้าไป ห้าพัน ชิ้น ด้วยความไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว ก็ทำไปเพราะอยากทำอยากได้รายได้มากขึ้น จริงๆ คืออยากกิน เอ็ม เค ให้ได้มากกว่าเดือนละหนึ่งมื้อ ตอนนั้นผมมีตังค์กิน เอ็ม เค ได้เดือนละมื้อเดียว และมันเป็นแค่ hobby สิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นแค่ hobby นะครับ แต่ว่าเราย้ำคิดย้ำทำจนสุดท้ายมันก็กลายเป็นอาชีพหลักของผมนี่แหละนะครับ สิบห้า ปีผ่านไปเป็นยังไงบ้าง เราเติบโตมา หกร้อย เท่า จากปีแรก นะครับเรามีหน้าร้านที่จัดจำหน่ายสินค้าเราเนี่ยมากกว่า แปดพัน หน้าร้าน ซึ่งรวมถึงกลุ่มประเทศใน ซี แอล เอ็ม บี ด้วย Cambodia ลาว เมียนมา เวียดนามนะครับ แล้วก็เรามีการรับประกันที่สูงที่สุดในทวีปคือ ห้าแสน บาท ถ้าใช้สินค้าเราแล้วเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์มันระเบิดตุ้มขึ้นมา หรือว่าใช้ปลั๊กไฟเราเสียบไปแล้วมันทำให้นะฮะระเบิดใส่นิ้วแล้ว นะบาดเจ็บอะไรก็ตามเนี่ยมีกรมธรรม์คุ้มครองสูงสุดถึง ห้าแสน บาทแบบ international warranty ด้วยนะ ซื้อไทยไปใช้เวียดนาม ซื้อจากเวียดนามไปใช้พม่า ก็รับประกันนะครับ แล้วก็จากปีแรกที่ผมเล่าไปว่าผมจำหน่ายสินค้าไป ห้าพัน ชิ้น สิบห้า ปีผ่านไปเนี่ย <coughs> จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะฮะ นี่เรายังไม่ได้เก็บตัวเลขล่าสุด เราจำหน่ายสินค้าไปแล้วมากกว่า สิบ ล้านชิ้น และเราเชื่อว่าเราเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าสัวหรือจะเป็นคนทำงานแบบที่เรามาเจอกันแบบนี้เนี่ย หรือแม้กระทั่งคนหาเช้ากินค่ำสำล้อนะครับ ขับตุ๊กๆ มีสินค้าของ Anitech อยู่ในบ้านเกือบจะทุกครัวเรือน นะครับ นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำมา เพราะฉะนั้น หลักเดียว ถ้าวันนี้นะฮะฟังผมแล้วผมอยากให้จำหนึ่งข้อสำหรับการจะทำอะไรให้สำเร็จ หรือว่าแม้กระทั่งการเป็น เอส เอ็ม อี ก็ตามนะครับ การรู้จักลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเรารู้จักลูกค้าเราสร้างเขาเป็นแฟนคลับได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเหมือนกับ ฐานยิงจรวดนะฮะ คือคุณอาจจะไปพลาดกับลูกค้าในอนาคตก็ได้ แต่ลูกค้าในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าเป็น safe zone ของคุณ และยิ่งในยุคที่เป็นโซเชียลมีเดียแบบนี้เนี่ยนะครับ การมีลูกค้าขาประจำ เขาจะช่วยสร้าง viral marketing ให้คุณ แน่นอนว่าคุณขายสินค้าไปเนี่ยไม่มีทางที่จะ ทำให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักเข้าใจแล้วก็ชื่นชมในสินค้าของคุณ มันจะต้องมีสินค้าสักตัวหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าไม่พอใจ การตอบแชทสักอันหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าทำไมแบรนด์นี้ไม่โอเคกับเขาเลย แต่ลูกค้าขาประจำของคุณเนี่ยแหละครับ จะเป็นคนที่คอยช่วยพยุงหลังเหมือนเป็นลมใต้ปีกให้คุณ เพราะฉะนั้นการขยายธุรกิจ การหาลูกค้าใหม่ เป็นสุดยอดกลยุทธ์ แต่สุดยอดของสุดยอดกลยุทธ์ ก็คือการรักษาลูกค้าประจำ สร้างเขาให้กลายเป็นลูกค้าประจำให้ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้ เอส เอ็ม อี ทุกคนโชคดีนะครับ เราเจอกันในเวทีต่อไปครับ